รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ทีมงานของรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ได้เดินทางจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หลังจากที่ได้เสร็จภารกิจสำรวจและถ่ายทำถ้ำจำนวนสี่ถ้ำในอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้ว ก็ได้เดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก เพื่อสำรวจและถ่ายทำถ้ำอีกสี่ถ้ำค่ะ วันนี้จะนำเสนอการสำรวจถ้ำเดือนถ้ำดาว ซึ่งเป็นถ้ำแรกของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ซึ่งเป็นถ้ำน้ำโดยเป็นการสำรวจในน้ำที่ลึกแค่เอวไปจนท่วมหัว เป็นการผจญภัยที่ค่อนข้างโหดค่ะ จะโหดแค่ไหนขอให้คุณพ่อเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
อาจารย์ครับ เราต้องมุดลงไปตรงนี้
น้ำคงจะถึงเอวถึงอก ก็เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในครับ ท่านผู้ชมครับ ทีมงานของเราได้ออกเดินทางจากอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ใช้เวลาในช่วงเช้าไปยังอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงของจังหวัดพิษณุโลก แวะทานอาหารกลางวันที่อำเภอเนินมะปราง แล้วก็ไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง เพื่อชำระค่าธรรมเนียมการเข้าไปถ่ายทำรายการในอุทยาน ตามระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ตอนเนี้ย เราต้องมาเสีย ค่าถ่ายทำสารคดีตามระเบียบของกรมอุทยาน ซึ่งเราไปอุทยานไหนเราต้องทำเงี้ยทุกอุทยาน ครับ
ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมกับทีมงานของรายการสุดหล้าฟ้าเขียว ชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแสลงหลวงที่จังหวัดพิษณุโลก เรามาที่นี่ก็เพื่อไปทำการสำรวจสองถ้ำด้วยกันครับ ถ้ำแรกก็คือถ้ำเดือนกับถ้ำดาว ถ้ำที่สองก็คือ ถ้ำพระกวางแดง ซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจทั้งสองถ้ำนี้ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่ ถ้ำเดือนถ้ำดาวนะครับ ในอุทยานแห่งชาติแสลงหลวง ก็พอดีอาจารย์ชัยพรสิริพรไพบูลย์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของรายการของเราและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน
ครับ
ธรณีวิทยามาพอดีเลยอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะเรียนถามหน่อยว่าไอ้
ครับ
ถ้ำเดือนถ้ำดาวที่เราจะไปวันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้าง
ครับ ครับ จุดเด่นคือลักษณะพิเศษของที่นี่นะถ้าดูในภาพรวม <coughs> บริเวณเนินมะปรางหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แบบคาร์สหรือ ภูมิประเทศแบบหินปูนซึ่ง ภูมิประเทศแบบนี้มันจะมี ถ้ำที่เด่นๆซ่อนอยู่มากมายนะ
อ๋อครับ
ซึ่งกระบวนการการเกิดถ้ำต่างๆมันจะเกี่ยวข้องกับระบบน้ำถ้ำเดือนถ้ำดาวจะเป็นตัวอย่างที่ดีของถ้ำน้ำ
อยากให้อาจารย์ช่วยให้นิยามของคำว่าถ้ำน้ำหน่อย
ครับ ครับ
มันต่างกับถ้ำหินปูนทั่วไปยังไง
โอเคครับเอ่อเราเราจะแบ่งถ้ำง่ายๆออกเป็นทั้งสามส่วนครับ
ครับ
อันแรกคือถ้ำแห้ง ถ้ำแห้งนะอย่างเช่นที่ภูเขาสูงๆที่เรา ไปข้างบนนะ
อ่าฮะ
อันที่สองก็คือถ้ำธารลอด
อ๋อ
คือถ้ำที่น้ำผ่านอาจจะมีนะ
อ่าเราเคยไปมาหลายถ้ำแล้ว
น้ำ
ฮะ
น้ำที่ผ่านมาอาจจะเป็นตลอดปีก็ได้หรือเฉพาะฤดูฝนก็ได้ ก็อย่างเช่นถ้ำเดือนถ้ำดาวหรือในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็เป็นประเภทนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
อันดับที่สามเป็นถ้ำที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าได้ประโยชน์มากคือถ้ำน้ำที่อยู่ใต้ดินระดับลึกซึ่งเป็นแหล่งน้ำบาดาลชั้นดีเลยนะครับอันนี้ในพื้นที่เหล่านี้โดยเฉพาะพื้นที่บ้านมุงเนี่ย บริเวณที่เป็นท้องไร่ท้องนาเนี่ยเป็นแหล่งน้ำบาดาลชั้นดีเลยเกิดจากถ้ำใต้น้ำครับ
อ๋อเข้าใจ
ครับผมครับครับ
ครับครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจถ้ำเดือนถ้ำดาว
อืม ครับผมครับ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 
ครับครับขอบคุณอาจารย์ ครับ หลังจากนั้น ก็เดินทางต่อไปยังถ้ำเดือนถ้ำดาว ซึ่งอยู่ห่างออกไปเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อถึงหน่วยพิทักษ์ป่า ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกับปากถ้ำเดือนถ้ำดาว ก็ได้รับการต้อนรับ จากคุณทรงพลบุรณสุทธิ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ ซึ่งได้แนะนำให้รู้จักกับคุณสุกิจอยู่เจริญ ซึ่งมีอาชีพเป็นไกด์นำนักท่องเที่ยวเข้าไปชมถ้ำเดือนถ้ำดาว โดยคุณสุกิจได้เตรียมชูชีพไว้ให้พวกเราทุกคน เนื่องจากถ้ำเดือนถ้ำดาวเป็นถ้ำน้ำ มีความยาว หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร และมีลำธารไหลผ่าน ซึ่งมีน้ำลึกจากเอวจนท่วมหัว ถึงแม้ช่วงที่เราไปสำรวจถ้ำนั้นจะเป็นต้นเดือนมีนาคม ซึ่งเข้าหน้าแล้งแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำอยู่อีกมากครับ
เดี๋ยวคนเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาเป็นหัวหน้าถ้ำถ้ำเดือนถ้ำดาวเนี่ยเขาชื่อทรงพล
อ๋อ
แต่เขาจะไม่ได้ไปไปกับเรา
เออ
คนที่จะพาเราไปก็คือที่ผมไปยืนคุยด้วย จะเป็นไกด์ท้องถิ่น เป็นไกด์ท้องถิ่นเขาที่มีอุปกรณ์
อ๋อ
พานักท่องเที่ยวขึ้นเขาแล้วก็ลงน้ำอะไรพวกเนี้ย
เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยตื้นสุดเนี่ยน้ำจะแค่หัวเข่า แต่เดินเข้าไปยิ่งลึกเข้าไปก็จะถึงเอวถึงอกแล้วแต่เราจะเข้าไปลึกแค่ไหน เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าเอ่อมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจมั่งที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังพวกเราสวมชูชีพกันทุกคนและเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จะนำติดตัวเข้าไปในถ้ำ เราเดินขึ้นเนินเขาไปยังปากถ้ำ ระหว่างทางได้พบฟอสซิลส่วนตัดของก้านพลับพลึงทะเล ซึ่งเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อาศัยอยู่ในทะเลเมื่อ สองร้อย ถึง สามร้อย ล้านปีมาแล้ว เป็นหลักฐานว่าภาคเหนือตอนล่างรวมทั้งอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อน
เป็น crinoid เป็นพลับพลึงทะเล เป็นเป็นเป็นก้านมันเขาเรียก crinoid stem
อันนี้เป็นหอยเออ
เลยเป็นสัตว์มันเป็นเป็นเป็นเหมือนต้นไม้นะรูปร่างมันมันจะเกาะติด
เหมือนเพรียงอะไรเงี้ยหรือเปล่า
เกาะติดกับพื้นทะเลเป็นก้านขึ้นมายาวเหมือนดอกไม้เลยเหมือน
ผมเหมือนดอกไม้ทะเล
เออเหมือนดอกบัวตูมแล้วก็จะมีกิ่งมีมีมีระยางมันคอยจับอาหารที่ลอยไปมา
ผมนำภาพฟอสซิลพลับพลึงทะเลมาให้ชมสองภาพ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
แถมด้วยภาพวาดพลับพลึงทะเล ที่เคยนำออกอากาศ ในรายการถ้ำใหญ่น้ำหนาว
ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว
ของจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแล้ว มาให้ชมอีกครั้งครับ
เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึง ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกล
เมื่อเราไปถึงปากถ้ำ ซึ่งกว้างและสูง ทำให้เดินลงไปในถ้ำไม่ลำบากนัก พื้นถ้ำช่วงนี้เป็นก้อนหินหลายขนาด ซึ่งกระแสน้ำในหน้าฝนได้พัดพาขึ้นมาอยู่บนตลิ่ง เราเดินลงไปจนมองเห็นน้ำในลำธารอยู่เบื้องหน้า คุณสุกฤตซึ่งเดินอยู่ข้างผมบอกว่า ใยหนอนถ้ำ และฉายไฟไปที่ผนังถ้ำ ห่างออกไปเพียงสามเมตร ส่องไปยังใยหนอนถ้ำกลุ่มหนึ่ง ทอดตัวลงมาเห็นได้ชัดเจนครับ ทำให้พวกเราตื่นเต้นขึ้นมาทันที เพราะว่าเราไม่ได้พบใยหนอนถ้ำ มาหลายถ้ำแล้ว ก็ไม่นึกว่าจะมาพบที่นี่อีกครับ
คณะของเราเองก็เดินลงไปตามลำธารที่มีน้ำสูง ครึ่งน่องได้ครับ เมื่อเรามองไปรอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นหินย้อยกลุ่มหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ห้อยลงมาจากเพดานถ้ำ ที่ค่อนข้างจะต่ำสูงจากผิวน้ำก็ราวๆสักสามเมตร เรามองไปที่หินย้อยเหล่านี้ เราเห็นว่าหลายแท่ง มีหยดน้ำอยู่ที่ปลายหิน แสดงว่าตรงนี้ เป็นหินเป็น คือยังมีชีวิต และ สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ คุณสุกฤตได้ชี้ช่องใต้หินย้อยและบอกเราว่า เราจะต้องเดิน ตามน้ำลงไปตามช่องนั้น การผจญภัยเริ่มต้นทันที ที่เราก้าวเท้าลงไปในน้ำลึก
เราเพิ่งเริ่มเข้ามาจากปากถ้ำนะฮะไม่ไกลนัก เมื่อกี้เราพบว่าใยหนอนถ้ำ แล้วมาถึงตรงนี้จะจุดที่จะเดินลึกเข้าไปอีกข้างใน จะเห็นเป็นน้ำและก็เป็นโพรงเข้าไป ก็น้ำคงจะถึงเอวถึงอก ก็เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างใน ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับคณะเราที่เดินไปล่วงหน้าก็น้ำขึ้นถึงเอว เดี๋ยวไปถึงนู่นอาจจะถึงหน้าอก อันนี้เป็นช่องที่เราเข้าไปสู่ ลึกเข้าไปในถ้ำ
ตรงนี้น้ำถึงเอวเลยนะ ลุยตามคุณสุกิจ เดินนำหน้าไปเรื่อยๆเนเจอร์เนี่ย อายุน้อยที่สุดในคณะสำรวจของเรา และเตี้ยที่สุดในคณะ แต่มีประสบการณ์อยู่กับน้ำโดยเฉพาะน้ำทะเล เพราะน้องเนี่ยอยู่ทีมชาติแข่งเรือใบ จึงว่ายน้ำแข็งและสามารถร่วมสำรวจถ้ำเดือนถ้ำดาวของเราได้ตลอดทาง ท่านอาจารย์ชัยพร ตอบคำถามของเนเจอร์ ถึงเชือกที่พาดอยู่ บนพื้นถ้ำว่า เป็นเชือกบอกเส้นทางการเข้าออกถ้ำในกรณีที่มีคนหลงทาง
อาจารย์ครับเชือกนี่มันเชือกอะไรเหรอ
อ๋อ นี่ไงเชือกเนี่ยเชือกนี้จะช่วยชีวิตคนได้มากเลยอันนี้เรียกเชือกนำทางหรือหรือ guideline นะครับ เวลาที่เข้าไปถ้ำแล้วต้องการออกมาให้ถูกเนี่ยต้องตามมาตามเชือกนี้เพราะว่าบางครั้งอาจจะมีไฟดับหรือ เกิดความสับสนต้องการออกรวดเร็วเนี่ยเราก็ต้องตามเชือกนี้ไว้นะครับก็จะได้เข้าออกออกถ้ำอย่างรวดเร็วครับและไม่ผิดไม่หลงทางครับ
เราเข้ามาได้สักครู่ เราก็พบกับ ฝูงค้างคาวจำนวนมหาศาลเลยเกาะอยู่ที่เพดานถ้ำไม่สูงนัก เมื่อเห็นคนหลายคน เดินเข้ามาใกล้ๆ ชักจะแตกตื่นกลัวตามธรรมชาติและบินตามกันออกไปจากถ้ำ
ไกลสุดล่าฟ้าเขียวเราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรรมา สุดล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
เราเดินลึกเข้าไปในถ้ำจนถึงจุดจุดหนึ่ง เรามองเข้าไปข้างหน้าด้วยความตื่นเต้น เพราะเราเห็นหินน้ำไหลกลุ่มใหญ่ ไม่สูงนัก ทอดตัวเป็นแนวกว้างไปตามลำน้ำ ส่วนใหญ่จะเป็นแร่แคลไซต์สีขาว และมีภาพสะท้อนในน้ำที่ใสสะอาด ตรงจุดเนี้ยผมว่าเป็นภาพที่สวยงามมาก อาจารย์ชัยพรได้อธิบายถึงการเกิด หินน้ำไหลเบื้องหน้า ซึ่งบางแท่ง มีทำนบหินปูนขนาดจิ๋วจำนวนมหาศาล อยู่บนผิวหิน และมีประกายระยิบระยับ เหมือนโรยด้วยกากเพชร ทั่วทั้งอันเลย
ครับเวลาถ้าเราถ้าทำน้ำกระเพื่อมเข้าไปเนี่ย มันจะเหมือนกับกระบวนการการเกิดถ้ำทะเลหรือซีเคฟที่เกิดจาก แรงกระทำของคลื่นนะครับเพราะว่าเวลาที่เราคลื่นอัดเข้าไปเนี่ยมันจะอัดอากาศเข้าไปด้วย เวลาถ้ามันมีช่องว่างเล็กๆเนี่ยมันก็จะอัดอากาศเข้าไปแล้วระเบิดออกทำให้มันเริ่มพังลงนะเพราะนั้นหลีกเลี่ยงการทำให้เกิดคลื่นบริเวณนี้นะครับ
ข้างหลังนี่อาจารย์บอกเป็นผลึกแคลไซต์อาจารย์บอกห้ามจับเด็ดขาดเลยนะครับ
จากหินน้ำไหลกลุ่มนั้น ไม่ไกลกันนักเราก็จะถึงบริเวณที่คุณสุกิจ กับอาจารย์ชัยพร บอกว่า น้ำลึก มากกว่าสองเมตร ทำให้เท้าไม่ถึงพื้นและจะต้องมุดน้ำผ่านเข้าไป
อาจารย์ครับ เราต้องมุดลงไปตรงนี้
ได้
เอามาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่กว้างแล้วกว้างแล้วค่อยๆมา
ขาไม่ถึง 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 เอ่อตอนนี้เรามาอยู่ในโถงในของถ้ำเดือนถ้ำดาวนะซึ่งเป็นจุดที่เราจะต้องมุดน้ำซึ่งมีจุดที่น้ำมันลึกมากคงไม่ต่ำกว่าสองเมตรทำให้เราบางส่วนเราต้องลอยคอแล้วก็บางส่วนกว่าจะเข้ามาโถงเนี่ยเราต้องมุดน้ำซึ่งอยู่ประมาณคางเราเองนะครับทำให้ดำนิดๆแล้วก็โผล่ขึ้นมานะครับแต่ก็สิ่งข้างในมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เราจะดูอีกเยอะนะครับข้างในครับ
คุณสุกิจบอกว่าถ้ำเดือนถ้ำดาวมีความยาวทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แต่ได้มีการสำรวจมาได้เพียงครึ่งเดียว ดังนั้นในวันนี้เราจะสำรวจถ้ำไปราว เจ็ดร้อย เมตร ซึ่งจะเหลืออีก สามร้อย เมตร ไปสิ้นสุดที่โถงด้านในค่ะ แล้วจึงจะกลับไปปากถ้ำ เมื่อเดินต่อไปก็พบหินน้ำไหลรูปทรงแปลกตา ซึ่งคุณสุกิจเรียกว่าหินน้ำไหลทรงกระดิ่ง เป็นหินน้ำไหลแคลไซต์สีขาว และมีประกายกากเพชรระยิบระยับด้วยค่ะ นับว่าเป็นอีกจุดเด่นของถ้ำค่ะ เรายืนอยู่ในน้ำสูงแค่ข้อเท้า คุณสุกิจมองลงไปในน้ำแล้วก้มลงหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมาทีละก้อน ทำให้เราเห็นกุ้งถ้ำตัวหนึ่งซ่อนอยู่ใต้หินก้อนนั้นค่ะ กุ้งตัวนั้นว่ายหนีไปยังหินก้อนอื่น คุณสุกิจก็ตามไปหยิบก้อนหินขึ้นอีกเพื่อให้ทีมงานถ่ายภาพกุ้งถ้ำซึ่งไม่เคยพบมาก่อนเลยค่ะ เมื่อถ่ายภาพพอแล้วก็ปล่อยให้กุ้งดำเนินชีวิตในถ้ำต่อไป ทีมงานสำรวจถ้ำต่อไปจนไปถึงโถงด้านใน ซึ่งอาจารย์ชัยพรชี้ให้ดูผนังถ้ำปรากฏรูเป็นระยะระยะ และบอกว่านั่นคือฟอสซิลหอยฝังอยู่ในผนังถ้ำ ซึ่งฝังมาเป็น สองร้อยถึงสามร้อย ล้านปี เมื่อเดินมาถึงจุดหนึ่งในโถงด้านใน คุณสุกิจก็บอกว่าถึงจุดที่จะต้องเดินทางกลับแล้ว อาจารย์ชัยพรมองไปยังประติมากรรมถ้ำกลุ่มหนึ่งด้วยความสนใจ และเดินไปดูใกล้ๆ สักครู่ก็บอกว่าดูมีหินน้ำไหลซ้อนทับกันอยู่สองคู่ ใต้เพดานถ้ำที่ต่ำมาก แต่ในความเป็นจริงนั่นคือเสาหินในอดีตเมื่อหลายล้านปีมาแล้วค่ะ แต่ใต้พื้นถ้ำนี้มีถ้ำอีกหลายถ้ำซ้อนกันอยู่ ทำให้เสาหินซึ่งค้ำยันเพดานถ้ำอยู่ทรุดตามลงมาด้วยจนอยู่ในสภาพปัจจุบันค่ะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจและพบไม่บ่อยนักค่ะ ระหว่างเดินทางกลับใต้เพดานถ้ำที่ต่ำมาก ก็พบหินย้อยห้อยลงมาจากเพดานถ้ำเป็นแนวตรง ซึ่งอาจารย์ชัยพรบอกว่าเกิดจากรอยแตกที่เพดานถ้ำเป็นเส้นตรง ก่อนจะถึงปากถ้ำ ทีมงานได้พบเชื้อราถ้ำบนพื้นถ้ำ และหินน้ำไหลแคลไซต์กับทำนบหินปูนที่สวยงามค่ะ ในที่สุดทีมงานทุกคนก็กลับมาถึงปากถ้ำโดยปลอดภัยทุกคนค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจที่โหดของการสำรวจถ้ำเดือนถ้ำดาวค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ในตอนต่อไป ทีมงานรายการสุดหล้าฟ้าเขียว ชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จังหวัดพิษณุโลก จะนำท่านผู้ชมไปสำรวจถ้ำพระวังแดง ซึ่งมีความยาวถึง สิบสามจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร ซึ่งจะเป็นเส้นทางผจญภัยที่โหดอีกครั้งหนึ่ง เชิญติดตามชมนะครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว แต่ก่อนที่จะจากกัน ผมกับทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ
พร้อมจะพาไปเที่ยว
วันนี้ ทีมงานกับผมต้องขอลาก่อนครับ
ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว
สวัสดีครับ
เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น
เหนื่อยไหมขึ้นมาเนี่ย
ยากเย็นก็ไม่หวั่น
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่น่าสนใจแล้ว แล้วก็จะพอแค่นี้
เราจะไป
นะสำหรับ
ไปที่ตรงนั้น
สำหรับช่วงนี้นะ
พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมา ตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า